สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Realme 6i มือถือที่มาพร้อมกับชิป Helio G80 รุ่นแรกของโลก กล้องหลัง 4 ตัวและแบต 5,000 มิลลิแอมป์ส่วนสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนที่จะซื้อรุ่นนี้มีอะไรกันบ้าง เอาเป็นว่าไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go เริ่มต้นกันตามสเต็ปครับ หลายๆ คนน่าจะรู้ดีว่า Realme รุ่นนี้ครับ เปิดตัวมาต่อยอดจากตัว Realme 6 แล้วก็ 6 Pro ครับ ซึ่งตัวนั้นเปิดตัวในต่างประเทศก็คือเปิดตัวในประเทศอินเดียนะครับ โดยในรุ่นนี้เนี่ยมาแปลกครับ มาเปิดตัวในประเทศเมียนมาครับ โอ้โห นะครับ แล้วก็เปิดตัวรุ่นที่มีชื่อว่า realme 6i นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวในเมียนมานะครับ แน่นอนว่าลักษณะเนี่ยหรือราคาก็น่าจะใกล้เคียงกับประเทศไทยนะฮะ ก็แน่นอนว่ารุ่นนี้อาจจะเปิดตัวมาราคาที่ไม่ได้ต่างจากที่เปิดตัวในเมียนมามากนั่นเองครับ ส่วนว่ารุ่นนี้สเปคต่างๆนะครับ หน้าจอเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ขนาดหน้าจอครับ รุ่นนี้ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดนะครับเป็น HD Plus เท่านั้น โอ้โห เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมให้มันน้อยจังอ่ะ ถ้าเทียบกับราคาแล้วมันก็น้อยจริงๆแหละฮะ แต่ว่าก็ไปดูในส่วนอย่างอื่นด้วย เพราะว่าดูแล้วเนี่ยรุ่นนี้ในส่วนของสเปคอื่นๆเนี่ยเขาจัดเต็มมากกว่าเรื่องหน้าจอครับ เอาง่ายๆรุ่นนี้อาจจะ drop ในเรื่องของหน้าจอนิดนึง ชีทหน้าจอที่เลือกใช้ก็เป็น IPS LCD ธรรมดาเนี่ยแหละครับ ซิมก็เป็นแบบ 3 สล็อตครับ สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้ พอร์ตเป็น USB-C นะครับ อันนี้ยังดีอยู่นะครับ ส่วนแจ็ครูฟัง 3.5 ยังมีมาให้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ตัดทิ้ง ส่วนในด้านของระบบเซ็นเซอร์หรือการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ถ้าดูจากรูปภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะอยู่ด้านหลังตัวเครื่อง แต่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยรอยืนยันตอนที่เปิดตัวในไทยอีกทีนึงแล้วกันครับ ส่วนในด้านของ body และการดีไซน์ครับ รุ่นนี้เนี่ยมาแปลกครับ เพราะว่าเป็นการเล่นสีที่เป็นแบบลายเส้นนะครับ ตรงสลับกับสีโทนเข้มแล้วก็โทนอ่อน อย่างเช่นสีเขียวตัวนี้ครับ Green Tea ก็จะเป็นสีเขียวทั้งเขียวอ่อนที่เป็นเส้นนะฮะ แล้วก็สีเขียวเข้มนะครับที่เป็นตัวเครื่อง ซึ่งได้รับออกแบบมาจากดีไซเนอร์ชื่อดังจากทางฝั่งญี่ปุ่นครับนาโอโตะ ฟุกาซาวะซึ่งก็เคยฝากผลงานไว้กับตัว Realme X2 Pro Master Edition นะฮะ คือเราไม่ต้องเอา Master Edition นะครับ เราสามารถซื้อในงบ 5,000 แต่ได้การดีไซน์ระดับนาโอโตะ ฟุกาซาวะมาใช้ โอ้โห ถือว่าเก๋ไม่เบาครับ ส่วนมาดูที่การทำงานครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับการรันด้วย Android 10 แน่นอนครับ พร้อมครอบทับด้วย Realme UI ส่วน CPU เนี่ยมาแปลกกว่าเพื่อนเลยครับ เพราะว่าใช้เป็นตัว MediaTek Helio G80 ซึ่งเป็นการที่รุ่นนี้ใช้ CPU รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของโลกครับ ซึ่งทาง Realme ได้ระบุว่าสามารถทำงาน antutu ทะลุไปถึง 200,000 คะแนน ซึ่งถ้าเทียบในงบเดียวกันยังไม่มีรุ่นไหนทะลุไปขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับแหละว่า CPU รุ่นนี้แรงจริงๆครับ เหมาะทั้งการเล่นเกมแล้วก็การใช้งานทั่วๆไป แต่เราก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงครับว่ารุ่นนี้ในการจัดการระบายความร้อนจะทำได้ดีหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีรุ่นไหนเคยใช้รุ่นนี้นั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งครับการที่ทำให้รุ่นนี้เนี่ยทะลุไปถึง 200,000 คะแนนเนื่องจาก Realme 6i ครับยังทำงานร่วมกับแรมที่มีสูงถึง4 GB นะครับถ้าเราอยากจะได้คะแนน antutu สูงถึง 200,000 เนี่ยเราต้องเลือกเป็นตัวแรม4 GB นะครับแต่ถ้าเราเลือกแรม3 GB เนี่ยที่อยู่ในงบถูกกว่า อันนี้ก็อาจจะได้คะแนน antutu ที่สูงไม่เท่ากับตัวแรม4 GB นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับและก็รอมเนี่ยมีมาให้สูงถึง 128 GB ครับแต่ก็มีสำหรับคนที่งบน้อย 64 GB นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ารุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้ ส่วนมาดูในเรื่องของกล้องครับ โดยรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera ครับ ตัว main หลักครับ 48 ล้านพิกเซล พร้อมรูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 บวกมากับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล รุ่นนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอ 4K 30 frame rate ได้ โดยรวมๆเรื่องของกล้องเนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งว่ารุ่นนี้เนี่ยให้เลนส์มาเยอะมากจำนวนเลนส์เนี่ยเยอะมากครับ เราสามารถเลือกเล่นได้หลากหลายรูปแบบ และก็ฟีเจอร์ต่างๆ ในการเล่นเนี่ยก็มีเยอะมากๆ ส่วนในการใช้งานจริงถ้าเทียบกับ 48 ล้านพิกเซลเท่าที่ดูจากสเปคแล้วเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายๆกับตัว Realme 5S นะครับที่เคยเปิดตัวไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงว่าถ้ารุ่นนี้เปิดตัวมาในงบ Realme 5S เนี่ยจะเป็นอะไรที่ก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆเลยแหละครับ ส่วนกล้องหน้าก็จะเป็น rate ปกติครับ 16 ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ f 2.0 นะครับ และจุดเด่นของรุ่นนี้ไม่พูดก็คงจะไม่ได้เลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่สูงถึง 5,000 มิลลิแอมและก็fast charge อีก 18 วัตต์ หลายๆคนถามว่าเอ้ย 5,000 มิลลิแอมก็ปกติดีนี่พี่ แต่ว่าในรอบนี้ครับเขาอัปเกรดในด้านของซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้นให้แบต 5,000 มิลลิแอมเนี่ยสามารถ standby ได้นานสูงถึง 39 วันครับ ซึ่งคงไม่ต้องบอกนะครับว่าแบตมันอึดขนาดไหนนะครับ และนี่แหละครับคือทำให้รุ่นนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆ เหมาะกับการเล่นเกมก็ได้เพราะว่าแบตก็อึดด้วยไง คือเล่นได้นานมากนะครับมีfast charge มาด้วย 18 วัตต์ และก็เป็นพอร์ตที่เป็นแบบ USB-C อีกด้วย คือโดยรวมๆแล้วเนี่ยสเปครุ่นนี้ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเออสเปคมันก็น่าสนใจมากๆจริงๆอะนะ และอีกอย่างหนึ่งคือเปิดตัวในประเทศที่ใกล้เรามากๆจริงๆอะคือถ้าเข้ามาประเทศไทยแล้วแบบโอ้โหไป rate ที่แบบสูงมากๆจริงๆก็จะรู้สึกแปลกๆแล้วนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้เปิดตัวในประเทศเมียนมามีสีเราเลือกอยู่ 2 สีครับ ก็คือสี White Milk นะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับที่เป็นขีดนั่นแหละฮะ แล้วก็ Green Tea นะครับสีเขียวมาแปลกนะครับเพราะว่ามีแต่สีขาวสีเขียวนะครับ ซึ่งในรอบนี้ก็เปิดจัดจำหน่ายในประเทศเมียนมาเริ่มต้นราคาที่ 5,600 บาทเท่านั้นเองครับ แต่คุณจะได้แรมเพียงแค่3กิกรอม 64 กิก อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเทียบกับในงบเดียวกันเนี่ยอาจจะได้แรมที่สูงกว่านี้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าตัวนี้จัดเต็มในเรื่องของสเปคมากกว่านะครับ แต่ถ้าคุณต้องการที่อยากจะขยับเป็นตัวแรม4กิกรอม 128 กิกตอนนี้ก็ 6,800 บาทครับ แต่โดยรวมๆแล้วสเปคมันก็น่าสนใจแหละ แต่ว่าราคามันก็แอบสูงนิดนึง คือถ้าเข้าไทยผมคิดว่ามันก็น่าจะสูงกว่านี้นะ ก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะอยู่ใน rate 7,000 เหมือนกับตัว realme 6 นั่นแหละ แต่ว่าอีกทีนึงก็แอบลุ้นๆแหละว่าเอ้ยถ้าเปิดมา 6,000 ก็ยังน่าสนใจอยู่อ่ะว่าสัก 6,500 ก็ได้อะอะไรประมาณนี้ คือถามว่าเอ้ยทำไมผมถึงบอกอย่างนี้ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับผ่านการรองรับจากกสทช แล้วเรียบร้อย ซึ่งแน่นอนว่าเตรียมที่จะเข้าไทยเร็วๆนี้ต่อจากตัว realme 6 แน่นอน ก็เลยแบบทำให้เราลุ้นมากๆว่าเอ้ยจะเปิดตัวมา rate ราคาไหนอะไรยังไงนะฮะ หลายๆคนเนี่ยคาดหวังกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็เลยแบบไม่อยากให้ผิดหวังกันเนาะ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ realme 6i ครับ หากใครชอบครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วย เอาเป็นว่าแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับ See you again ทุกคนครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า